สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่ผมได้ ห่างหาย ไปเมินพอสมควรครับสำหรับการอัปเดตการทำงานในส่วนของโครงการปลูกผักแลกป่านะฮะ แล้วก็เป็นโครงการต่อยอดไปสู่ G.Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อครับ ซึ่งโครงการที่ผมได้ตั้งใจจะทำในปีนี้ ก็คือโครงการปลูกต้นมะขาม สองพัน กว่าต้นครับ สองพันสี่ร้อย ต้น ลงในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย ซึ่ง ได้รับ การสนับสนุนจากเพื่อนๆกลุ่มแรกมานะจำนวน ห้าสิบ กว่าต้นนี่ผมก็ได้ทำการปลูกเรียบร้อยแล้วนะ และช่วง ที่ผมห่างหายไปนี่ผม พยายามจะสังเกตนะฮะพื้นที่ของหนองเล็งทรายที่เราเอาเก้าบะขามไปปลูกเนี่ย ตรงคลองไส้ไก่จะเป็นคลอง ของ ตีลัดพาศูนย์กลางของ ของหนองเล็งทรายครับ ซึ่งความสูงของเนินดินที่ผมเอาไปปลูกเนี่ยมันก้ำกึ่งว่าจะถูกน้ำท่วมเวลามีฝนตกมานะ ผมก็เลย หยุดชะงักโครงการไว้เพื่อสังเกตระดับน้ำครับ ซึ่งที่ผ่านมาฝนตกมาหลาย หลายวันหลายหลายห้าอยู่เหมือนกัน ก็ผมก็ลองไปสำรวจดูกับปรากฏว่า ระดับน้ำ ก็ยังพอที่จะบ่ท่วมขึ้นมาถึงดินที่เราปลูกต้นมะขามมาสืบเนื่องมาจาก การระบายน้ำของประตูน้ำในหนองเล็งทรายเนี่ยก็จะมีการระบายน้ำอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งปีแล้ว ปีแล้วนี่ชาวบ้านบอกว่าน้ำมันท่วมเพราะว่าประตูระบายน้ำมีการทดลองการกักเก็บน้ำ ของหนองเล็งทรายนะด้วยการที่บ่เปิดประตูระบายน้ำครับเนี่ยให้ระดับน้ำสูง ท่วม พื้นที่เราเอาไปปลูกอันต้นมะขามณปัจจุบันนี้ฮะท่วมประมาณถึงหัวเข่าอะครับอ่าแต่ปรากฏว่าวันนี้ อ่าปีนี้พอเช็คดูแล้วนี่ระดับน้ำจะท่วมมาถึงครับเพราะว่ามีการปล่อยระบายน้ำเพราะว่าปีที่แล้วมีผลกระทบในเรื่องของการ น้ำท่วมนาของชาวบ้านครับเวลาปิดประตูน้ำไว้น้ำระดับของหนองเล็งทรายสูงมันจะดันให้ระดับน้ำ ของ ห้วยต่างๆที่มันไหลมาดันย้อนกลับไปท่วมนาชาวบ้านครับมันจะมีปัญหาในเรื่องของการท่วมนาตัวเพราะฉะนั้นปีนี้ การดูแลน้ำก็คงจะปล่อยให้โฟไปไหลไปตามปกติบ่กักเก็บน้ำไว้หนักเกินไปก็เพราะฉะนั้นพื้นที่ของไส้ไก่ของเขาก็เป็นพื้นที่ที่สามารถปลูกต้นมะขามได้อย่างแน่นอนครับก็ อาอาศัยจากการสังเกตการปีนี้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำโครงการนี้ต่อแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับว่าอันโครงการของเขานะครับเป็นต้นแบบโมเดลที่ผม ได้ นำไปอู้กับอันทางโรงเรียนประถม หลายๆโรงเรียนแล้วนะฮะก็คืออ่าอยากจะทำต่อยอดโครงการนี้เป็นโครงการที่ปลูกเก้าบะขามเพื่อที่จะอนาคตนะฮะเก้าบะขามชุดนี้ สองพัน กว่าต้นเมื่อมันผลิดอกออกผลมานะฮะ ผลผลิตต่างๆที่เขา เก็บขายนะฮะเขาก็จะสามารถแบ่งปันให้กับโรงเรียนนะฮะเป็นทุนการศึกษาหรือเป็นทุนโครงการอาหารกลางวันให้ละอ่อนอย่างกันแล้วแต่ครับ ส่วนรายละเอียดของโครงการเดี๋ยวผมจะเข้าไป ชี้แจงรายละเอียดให้กับอันท่านผอ.แต่ละโรงเรียน ของ ในโรงเรียนในอำเภอแม่ใจให้ทราบรายละเอียดแถมกำนะฮะ ถ้าโรงเรียนไหนสนใจร่วมโครงการนี้เขาก็จะได้ ปลูกเก้าบะขามแล้วก็มีการดูแลเพื่อจะเอา ไปแบ่งปันให้กับน้องๆแต่ละโรงเรียนครับเป้าหมายของเขาคือสิบแปดโรงเรียน ประถมแล้วก็แถมหนึ่งโรงเรียนมัธยมนั่นก็คือโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเป็นโรงเรียน มัธยมอยู่หนึ่งโรงเรียนนะส่วนระดับประถมก็จะมีทั้งหมดสิบแปดโรงเรียนก็ เดี๋ยวถ้าทุกโรงเรียน สนใจโครงการนี้เขาก็จะปั่นให้โรงเรียนละหนึ่งร้อยต้นครับเป็นเจ้าของต้นมะขามตีปลูกในหนองเล็งทรายในโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อนี่ครับผมก็ไหนๆทุกคนก็เป็นเจ้าของหนองเล็งทรายด้วยกันแล้วนะเพราะฉะนั้น ในการฟื้นฟูหนองเล็งทรายนอกเหนือจากจะเป็นการปลูกต้นไม้ที่เป็นป่าไม้เป็นอาหารของสัตว์ นก แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของนกนะเขาก็ต้องสร้างพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นอาหารของคนได้ตัวนะเพราะว่า หนองเล็งทรายเป็นแหล่งทำกินนะฮะนอกเหนือจากโครงการปลูกผักนะฮะแลกป่าแล้วเขาก็มีการปลูกต้นไม้ที่ให้เป็นผลผลิต ทางเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านที่เข้ามาดูแลป่าไม้ของหนองเล็งทรายได้ตัว ซึ่ง กิจกรรมหลังจากที่เขาทำมาได้สักระยะหนึ่งก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีครับต้นมะขามของเขาก็มีจำนวน สองพัน กว่าต้นก็ดูแลไว้เป็นอย่างดีและปีหน้าครับโครงการปีหน้าผมก็ พยายามจะเพาะกล้าเตรียมไว้เลยนะซึ่ง ปีหน้า โครงการนี้น่าจะเป็นต้นบะม่วงครับถ้า ต้นมะขาม สองพัน กว่าต้นปลูกเสร็จภายในปีนี้นะฮะปีหน้าผมจะเตรียมก้ามม่วงไว้แล้วก็ อาจจะมี การปลูกต้นไม้อื่นๆตัวนะฮะก็คอยติดตามดูกันแล้วกันครับว่าโครงการนี้เขาจะจะมีอะไรอย่างแฮมพ่องแล้วที่แน่ๆผมมีแฮมหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอย่างนั่นคือหนุนครับอันนี้ผมเก็บมหนุน มหนุนจากอัน แถวบ้านครับเป็นเก้าหนุนที่รสชาติหวานกรอบอร่อยครับซึ่งเป็นมหนุน มหนุนเมืองของเขานี่แหละฮะแต่มันหอมหวานคือรสชาติดีมากครับผมก็ผมก็เลยเก็บเม็ดมันไว้ครับนี่ นี่เห็นนะครับว่าเม็ดมันจะเป็นเม็ดค่อนข้างจะใหญ่อุดมสมบูรณ์เลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะหว่านไว้แล้วก็ ถ้ามัน งอกออกมาผมก็เอาแยกลงถุงเตรียมไว้สำหรับโครงการปลูกผักแลกป่าหรือโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อใน ปีต่อไปนะฮะแล้วก็ โครงการนี้จะ คืบหน้าไปจะได้แหมก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับว่าสเต็ปของการปลูกป่าให้กับหนองเล็งทรายด้วยการ มีส่วนร่วมของทุกๆฝ่ายในอำเภอแม่ใจเนี่ยจะมีแนวทางเป็นจะได้ แล้ว G-Folk จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นระยะระยะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าจะได้ก็ อย่าลืมให้กำลังใจกันต้อยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต หว่านเม็ดมะหนุนลงก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้คลิปหน้า มีอย่างมาอัปเดตก็อย่าลืมคอยติดตามกันครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวถ้าจะได้ผมก็จะหาเม็ดหนุนมาเพาะเพิ่มครับแล้วก็ มะม่วงที่ผมเตรียมไว้ก็เดี๋ยวจะเอาลงเพาะไว้ให้หมด ได้นักที่สุดนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ